กล่อง กล่องมอ
I could never get enough. Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าอะไรแดงๆอะอะไรแดงๆอะ
ว่า เรา
เฮ้ยกระสือกระสือกระสือ
อันนั้นจุดไฟ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องของ SortGaming นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Evil Dead the Game นั่นเองนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Evil Dead the Game นะครับเป็นเกมจากใน Epic Store นั่นเองนะครับผม ก็วางจำหน่ายแล้วนะราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับก็ราคากลางนะ อ่า แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ กับตีผมนะฮะแต่มันบังคับให้ผมเล่น tutorial ก่อนนะครับผมซึ่ง ก็นะ บังคับก็ต้องเล่นไปนะครับผมไม่งั้นเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะฮะ มาถึงก็ อะไรเนี่ย off stage
This is Professor Raymond Knowby, log entry number six.
ไปเลย
I can never make amends for the evil I have unleashed, but I have devised a method to halt its spread.
E โดด ข้าม
If you're hearing this, follow my instructions.
ต่อย เฮ้ยมันไม่กระโดดอ่ะมันแดดอะดิคุณผู้ชม ก้มตัวไหนวะเนี่ย ไม่มีเหรอ มัน the map
Search nearby for pieces of my map. It contains the location of the items required to banish the demon.
add mark ครับอ๋อเอาสีทองดิ
I've beaten evil with less.
เอาว่า เอาว่า อะไรอะอะไรอะมาดิเขาให้เราตีฮะ เฮ้ย F ได้ด้วยอ๋อ finish เหรอ ใช่ ผมนึกว่า finish เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน โอเค ก็ก็น่ากลัวอยู่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบ มันโดนหลังอะ โทษ เฮ้ยหมอนี่หมอนี่ ไปอะมาดิมาดิ เขาไม่มีกันอะ อะไรฮะไปต่อ เอาให้เรากด F ได้คือให้เราอะไร stealth ได้บ้างงั้นเถอะ stealth ได้ไหม ต้องทำยังไงก่อน ถ้าแล้วกด F ตรงนี้นี่เองแล้วก็เฟี้ยงไปเลยดิปัดเฟี้ยงควายไงรู้จักไหม เอาข้ามไปเดี๋ยว กล่องเจอกล่อง เราต้องไปไหนนี่ คือ นึก ว่าขวานหาย เฮ้ย หมอนี่ นี่ไง นี่ไง
Send you dickwats back one by one if I have to.
นี่ไง เออวันบายวันไปดิ ไงต่อ เฮ้ย ปืนว่ะ นี่ดิ จะไปปืนเล่นปืนเล็กทำไมอ่ะ
Now we're talking.
อ้าวไม่ได้เหรอ อ้าว กดอะไรไปเนี่ย อุ้ย อุ้ย ผมรู้สึกว่าเมาส์มันไวนะ รู้เหลืองรู้เหลือง เนี่ย หนึ่งสองปิดไฟ โอเค อดไปดิอดไปดิ
You job.
อดไปดิอดไปดิ อ่ะ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย แม่นเกินเมื่อกี้โอ้โห อ๋อ นี่ค่ะแผนที่ครับ ได้ละได้ละ ไงต่อ ไงต่อ ด้านละ แล้วก็ที่ละ กล่อง กล่องเหรอ
I could never get enough.
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ ให้ตุ้มเป็นเสียงหน่อย เฮ้
Oh, yeah.
เอ๊ะ เหลืองเหลือง
That's the good stuff.
นี่คือเก็บอะไรอ่ะ ทิ้ง F อัปเกรด stat อ๋อ นี่เหรอ น่าจะใช่หรอมั้งโอ้ใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วผม อ่ะ อ่ะ อุ้ย มันต้องแรงดิ พ่อหนุ่ม เต็มห้าไม่เป็นไรครับ ผมใส่บุ๊ก นี่อะไรอ่ะ
You have awakened the lost pages of the Necronomicon.
นี่ผมกำลังจะตายปะ ถูกไหมผมกำลังจะตายหรือเปล่าเนี่ย บอกผมทีจุดไฟก่อน
That I do not like light. I can say that from personal experience.
ไปกด skill เล่นอีกละ เอาไปกด เอาไปต้องทะลึ่งเหลือเกินไป โอ๊ย เดี๋ยว ต้องทำไง อ๋อต้องไปใกล้ๆโอ้ตายโอ้เอา มาดิเข้ามาดิ ดูแล้วเว้ย เฮ้ย ว้ามองไม่เห็นนะดิคุณผู้ชมมุมมองมันแบบ ไม่เฮ้ยเอา มุมมองมันเรามองไม่เห็น จริงปะเนี่ยโอ้ ก็ว่าดิ ก็ว่าดิโดนตีได้ไง ขอทีนึงก่อนขอทีนึงเถอะขอทีนึงเถอะ อีหมู อีหมูอะ ตีไงช็อตแม่งเลยบ้าอะไร ไม่ใช่คนหรือเปล่า โทษโทษโทษ
Protect the Necronomicon with your life.
โอ้ยไม่โดน
It's the only way to end this nightmare.
เฮ้ย โอ้อะ ไปหน้าผมหมดคุณผู้ชม เออ เออไงต่อ ชนะแล้วถูกปะ
I only wish I could be with you to witness spawns of hell and dark spirits ejected from
มัน Dead by Daylight ตรงไหนเนี่ย อ่าขึ้นขึ้น โอเค
โอ้ โอ้ ไม่
อ๋อไม่ใคร
เอ้าไม่ออก
ไม่ทุกคนอะ
โอ้ my god
ปิดปิดยังไงวะ
ไม่รู้เธอเขาถามถามอยู่เลยไม่ตอบสักที
โอ้ my god อุ้ยกดรอไม่ได้อันนี้ผมมาจอยตี้กับเพื่อนนะทุกคนนะแต่ มีปัญหาครับผม ไมค์มันลั่น
แม่งลั่นลั่นสับ
เอา
ปิดไมค์ให้ไวเลยนะ
แม่ง บังคับเปิด
แล้วคือมันเข้าตั้งค่าไม่ได้ไงขนาดอยู่ในตี้ขนาดอยู่ใน
มึงเงียบเงียบเงียบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แตก
แตกจัด
เกมนี้
I don't have much time, so listen carefully.
เฮ้ยเท่มากเหรอ
เฮ้ยพี่ทำ
This is Professor
ปิดไมค์
จะเล่น
ไมเมอร์
The following are steps to be
ปิด ตรงไหนครับ
เป็นอะไร
taken in order to disarm the
กด exit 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 exit
Deviate from them at your own hazard.
โอ เค มิว
กดมิวกดมิวเลยก็ได้
มิว มิว
เออดิ
มิว อ
I have hidden several pieces of a map nearby.
มิวอครับ
ไหนวะ
คือเข้าตี้มาปุ๊บ
Collect them to reveal the
ไหนวะ
เฮ้ยทำไมอะทำไม
location of the lost pages of the
อะ
เย็ดแม่เบาไอ้
ทำไมอะ
Necronomicon and
เหี้ย
มึง exit แล้วอันแรกอะทีมอะทีมอะแล้วกดตัว
darken
M ที่ชื่ออะกดตัว M ที่ชื่ออะมึงกด exit อะได้ยินบ้าได้ยินบ้าฮัลโหล กด M ที่ชื่ออะแล้วกด exit อะ exit แล้วกดตัว M ที่ชื่ออันแรกเลยทีมอะฮัลโหล
ตายหีกัดเสร็จแล้วอีอ่ะ อ่ะ
แบตกันหมดวะ
เลยครับ
ไหนอะ
อ่ะตอนเนี้ยบอกกูก่อน
Deadites do not like light. I can say
ทำไงต่อ
หาหาอะไรก็ไม่รู้
that from personal experience.
ภารกิจเราคือ
หา map สามอัน
แมปก่อนเออไป
มันให้หา map เนียน lucky very very lost
ประเด็นก็คือผมไม่มีปืนอ่ะ
ไม่โดน
กูไม่มันมันไม่มีที่อะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงบ้านอยู่ข้างหน้านู่นไกลแล้วทำไมเราไม่ขับรถมาไม่เข้าใจวะวิ่งมาทำไมวะเนี่ย
เดินข้ามยังไงเนี่ยเฮียถาม
ทำไม ทำไมมันกระโดดไม่ได้วะเซ็งวะ
โอ้ย my home
ตามกูมาใครวะนี่เฮียที่อยู่กับ
อีกนิด อีกนิดโทกูจุดไฟ มีอะไรปะ
เอาอยู่ดิ
เฮ้ยมันจุดไฟรถเปีย ไหนว่าอยากได้เปียกู
รถรถเฟียรถคอมเฟีย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่ mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว
กำลังไปกำลังไป
come on
อ๋อไอ้โง่ที่ตามหลังกูไอ้เหี้ยเบ้เหรอเนี่ย
เจอ
บ้านนี้ปืนเยอะเลยนะ เฮ้ยนี่ไงกล่อง ผมวิ่งผ่าน
คือถ้าเพื่อนเพื่อน
ไม่แย่งกันไอ้เฮียเอ้ย
มันจะมีการโดนสิงใช่ไหมถ้าเพื่อนโดนสิงแล้ว
A bit sweet, but the effects are
เราตีเพื่อนมันจะตื่นใช่ปะ
เอ้ย
instantaneous.
นี่ pickaxe อยู่นี่ไม่ถ้าถ้าเพื่อนผิงถ้าเพื่อนโดนสิงต้องใช้ตัวพี่อะถ้าจะจับได้
เฮ้ยเฮ้ยกูทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อันแหละอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือไล่ไล่มั้งที่พี่เบย์เล่นใช่ป่าวะ
เออไล่ผีไล่ผีไล่ผีเออ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือคือยังไงวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
คือถ้าพี่โดนสิงอ่ะต้อง ให้ตัวพี่พีเป็นคนไล่เว้ย
I've beaten evil with less.
มันจะ
อ๋อกู
support
หลุด
เป็น
เหรอ
เออหลุดจากการโดนสิงแป๊บนึงใช่
กูเป็นกูเป็นหมอปลาเหรอเนี่ย
ป่า
Certainly seek out more of these.
ไอ้ปืน เก็บ
ลุกเว้ยเหี้ย
ใคร
น่ากลัวว่ะ
เออมีลูกซองแฝด
แล้วถ้ากูเป็นคนสิงโดนสิงล่ะ
ก็แตกไง
อ่ะ
สวย
<laughs>
มาวะถ้าถ้า
อ่ะ
ถ้ากันเฮ้ย
เฮ้ยรถรถ
เฮ้ย
Uh, you might want to see this.
กูไม่มี อาวุธ
เฮ้ยผมผมได้ยินเสียง
ช่วยกูด้วยเพื่อน
เออรู้จักป่ะ headshot headshot
ระวังไอ้ต้นไม้เหี้ยมันตบคนได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย นี่
แล้วทำไมจุดไม่
นี่ไ
กูด้วย
ได้อ่ะ
ง
กูไม่มีอาวุธ
I get Henrietta's daughter.
ทำไมกูจุดไม่ได้อ่ะ
ไม่มีอาวุธ
มึงไม่มีไม้ขีด
เออแล้วทำไง
ไอ้ขีดมาให้อันเดียว
อ๋อ
ถึงจะลด
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ผีเหรอ
เฮ้ยมึง
ทำไงทำไงหลอดถึงจะไอ้สี่ถึงจะลดไปอ่ะ
มัน ก็อยู่ในไฟอ่ะอยู่ใน
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยอยู่ในไฟ
ไฟ
กูต้องเข้าไปในไฟด้วยปะ
ไม่ไม่อยู่ในที่แสงสว่างเยอะ
ไอ้ตามส่องไฟมาหากูดิ
ไม่ไฟแบบนั้นได้
ไอ้นี่ไง ฟินิชดิเอออยากให้สอนยิงแม่งเลยใครวะเนี่ย
ๆเฮ้ย ผมว่า
เอ้ย
เวงเวง
มุมมองประหลาดประหลาดวะแม่งไม่ชอบมุมมองนี้เลย
ไอ้
พอร์ตยูฟ้าออฟทิ้ง
ไอ้
ตรงเมาส์หอกแทนขวานดีกว่าหน้าเท่กว่าวะ
เฮ้ย
ไอ้ปืนมาร์กนี่พี่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยตกใจ
นี่ไงกู mark อยู่เนี่ย
เป้เหรอ
เออมีปืนด้วยอุ้ยอะไร
เฮ้ย spear มาดิกูจะ อะไรอ่ะพ่อหนุ่ม นี่ไง นี่ ไงหม่ง
A lot
เฮ้ยมีมัน
ด้วยไง
tougher than
พกมันพก
วิ
ไง
ยิงคือจบเลย
Suckers, I created life.
ไปไหนอะ
แต่ตอนดีวะ
เฮ้ยน่าอะไรแดงๆอะอะไรแดงๆอะ
มัน เรา
เฮ้ยกระสือกระสือกระสือ
อะไรที่จุดไฟ
เหี้ยอะไรวะ
เจอกระสือแล้ว
เราไปหาแผนที่กันดีกว่า
นี่นี่นี่
อ่ะไปที่ไป
ไอเห็นเห็นไอสัญลักษณ์ทางขวามือว่ามันคืออะไรไปดูปะ
ไหนอะ
เห็นในแมปละ
หนาหนา
ผมไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ย
น่าจะมีอะไร
เออไปดูดิ
รู้ปะ
น่ามีแล้ว
เอาจะออกแมปอยู่แล้วนะมัน
นี่คือ
ที่
อ๋อ
อะไร
สงสัย
พากูมาดูหินทำไมนะ
ที่สงสัยไอ้เหี้ยไป
ไม่รู้วันที่แท่นทำพิธีปะ
อ๋อมันเอาไว้ให้ฆ่ามึงมึงมานอนเลย
นั้นเปล่า
หน้า
สกายริมแบบ
เอมอนเวลหกแล้วไอ้เหี้ยเราเวลสอง
เออกูเวลหก
ฮะ
หรอ
อ๋อเวลปีศาจเนี่ยไปหกแล้วเรายังแบบกระตะเงาะสะแงะกันอยู่เลย
ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
แอบใหญ่มากไปปะ
ไหนวะ
มาจากไหนกันวะ
อะไรอะอะไรเนี่ย
หานี่นี่นี่
อ๋อความเฟียมันคือไอ้หลอดข้างล่างนี่หว่าไอ้เหี้ย
อ้าวยิงไม่โดน
ใช่หลอด
พี
ใช่
ละโอ๊ย
มึงจะเต็มมานะหมีเดี๋ยวมันเข้าสิงมึงนะ
ที่พีไล่ได้ไม่ไฟอยู่ตรงนั้น
ฮะ
I'm reloading.
มาเดี๋ยวไล่เอง
ไฟอะ จุดไฟ
เดี๋ยวไล่เองผมแย่
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยว
ผมแย่
เฮ้ยต้นไม้
แม่
เจอกูจุดไฟเร็วไฟเร็ว
เดี๋ยวไล่เองเดี๋ยวไล่เองผมแย่ผมแย่ผมแย่ รัตนา
กูจุดไฟไม่ติดกูจุดไฟไม่ติด
จุดเองจุดเองถอยถอย
โอ้ยเอา
เดี๋ยวไม่ติดไม่ อ่ะ
เบสหลัง
เฮ้ยผมโดนแทงว่ะ
เอาไม่ใช่เบสนี่หว่า
เจอกู
ใครจุดไฟได้บ้างเนี่ย
มูกามูกามู
จุดแล้วไม่ได้ โอ้ยก็กูโดนแทงไม่หยุดเลยไงล่ะ
มัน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  ไม่
อีนับแมทสติ๊กมันต้องมีต้องมีอุปกรณ์
มันกูมีกูมี
มันยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย
ให้เวลากู
เออมาใกล้ๆใกล้
งาม กามูกามู
กามู
ไอ้ไม้
กูกูเองกูเอง
I didn't want to do this.
กูเอง กูเอง
ไปวะ
That's not
กูเองกูเองเพื่อนกูเองเพื่อนโอ๊ย
my surgery.
เหมือน เราตีกันเองไม่ได้ใช่ปะ
นี่ไง ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นตัดได้เต็มที่
เหมือนกูโดนเพื่อนตีเมื่อกี้
ถนอมแบตไฟฉายด้วยนะ
กูยังไม่เคยเปิดเลยอะ
ลื้อเลยลื้อลื้อลื้อให้หมดลื้อแถวนี้ให้หมดแถวนี้สว่างอยู่ลื้อให้หมด
หรือหรือเป็นจีนปะ
ว้ายตกใจเหี้ยอะไรเนี่ย
Shoot the evil bat,
เป็นคนเป็นคนจีนปะ
dummy, not me.
หรือ
ทำไมวะ
หรือ
กล่องฟ้าเปล่าวะมีกล่องอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยใครทำอะไรกูอะ
โอ้เหี้ย มีข้างหลัง
อะไรวะฮะ เธอ
อ๋อไอ้ skeleton key นี่
เธอ เธอ หืม
ไม่
มาดิ
ไม่ไง
มาดิ
That's right.
โอ้ปืนลูกซองไม่โคตรกระจอกเลย
อุ้ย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 
มัน มันไม่สีมันไม่ดีไง
แฮปแฮป แฮป
คืออะไรอะควัน
ลูกปืน เฮ้ย
อ่ะนี่อะไรอ่ะ
มีกล่องอยู่อะกล่องฟ้าแป๊บนึงเปิดแป๊บ
เฮ้ยหลอดเฟียกูจะเต็มอ่ะ
เฮ้ยโอ้
อุ้ย
ยยกมือยกมือสิ
ใครใครโดน
เออ
เฮ้ยหลอดเฟียกูจะเต็มกูต้องไปไฟปะ
เออ เฮ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อย
ไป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 
ใครเอาเลื่อยใครเอาเลื่อยป่ะ
เล่นเล่นมันเอาไม่ได้มันต้องเป็นไอตัวนั้นน่ะที่ใส่มือ
พี่พีพี่พีอ่ะ
มามามาเต็มเลยมาเต็มเลย
เฮ้ยตัวพี่พีพี่พีเก็บเร็ว
เก็บอะไรอ่ะ
เนี่ยเลื่อยเลื่อยฟ้า
ใครที่มือขาดวะ
ตัวพี่พีไง
เออไอ้เหี้ยพีเป็น warrior แล้วบอกตัวเองเป็น support หลอนไปดิ
เอาก็มันขึ้นในหลอดว่า support อ่ะอ่ะ
ไม่พี่พีเป็น support เลย
เออ
ไม่ใช่นี่มัน warrior
มันขึ้นมันขึ้นกูว่า support อ่ะ
ใช่เหรอ
ครับตัวตัวพี่อะ warrior พี่ทาม
ไม่แล้วกูหลอดเฟียกูจะเต็มแล้วอ่ะดูดิ
วอริ
ผมก็เกือบแล้ว
หาไฟหาไฟ
ไปไฟกองนู้นน่ะไฟกองนี้มันใช้ไม่ได้อะ
ว่าไฟจุด ไม่ได้ไฟ
Oh, I'm losing.
กระสุนกูก็หมดคุณพระ
Starting to slip.
ถอยกลับไปกองไฟก่อนถอยกลับไปก่อนถอยกลับไปก่อนเลย
เฮ้ยกูแปลงร่างอ่
เปีย
เฮ้ยเอาพี่พีอ่า
า
โอ้ยผมจะตาย
นี่คือกูตายแล้วเหรอ
ไม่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 ตายไม่ตายพี่
ฆ่ากูปลุก
ตายดิ
โอ้แล้วแม่งมีเคนโซ
กูที ปลุกที
กำลังสู้กับตัวคอมึงอยู่
To me, I'm all right now.
โอ้ยเหี้ยผมโดนลุม
เฮ้ยกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ไอ้ซอมบี้ที่อ๋อไม่ใช่อ่า
อ๋อตอนที่เรากลัวกันบ่อยเนี่ยมันต้องไอ้นี่นิดนึงว่ะเราต้องเปิดไฟสู้อ่ะ
อ๋อ
พี่ผมล้มป่ะพี่
That I
พี่ผมล้ม
not like what?
ละแป๊บแป๊บ
ไหน
โหดโหดไหนไหนไหนก้อนที่ไหน
ดึงอยู่ ไปไปไปรีบไปต่อเลย
แล้วทำไมมันมีไฟมันมีไฟตรงนู้นมันมีไฟตรงนู้นเอาตรงนี้เลย
เราเราต้องเปิดไฟสู้ ตรงไหน
นี่ก่อนนี่นี่ใกล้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 
อ๋อเฟียเป็น warrior ใช่ไหมโอเคงั้นอัพตีก่อน
เฮ้ยกูโดนผีหลอกกาบูกาบู
พี่พี่พี่พีพี่พี
ไหนไหนไหน
พี่ไล่
ออกไป ย่าหมอปลา
เออมานี่มานี่มาทางผมมาทางผม วิ่งมาทางผมวิ่งมาทางผมมีไฟมันมีกองไฟ
แป๊บนึง
ที่ทางมันต้องวิ่งมา
ตรงไหนวะตรงไหนก่อนมึงติ๊กดิ
เนี่ยนี่นี่นี่
โอ้ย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 
กองไฟอ๋อกองไฟที่เราทำไว้รอบที่แล้วใช่ปะ
ไม่เมื่อกี้ผมทำไปเลย
เออ
I didn't want to do this. <laughs>
เมื่อกี้อะไรโดนเตะกัน
เออ
There's a lot more where that came from.
มันเป็นเลื่อยที่ไม่โหดเลยอ่ะกูถามจริง
มันเป็นแค่ของฟ้าเอง
A little improvised surgery.
กลับมาก่อนไหม อะไรก็โดนสิงแล้วโอ๊ย
แป๊บนึง
ไหนวะ
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
มันสิงแน่ๆเลยว่ะทุกคน
อ่ากูเปิดกล่อง
ใช่กล่อง
เปิดกล่องอ่ะกล่องมันมีนี่
กล่องมันเป็นอันนั้น มีกับดักด้วย
อ่ะ
<laughs> I almost feel sorry for the little guys.
กลับกลับไปที่ก่อน mark ใหม่ดิ
Nah.
แม่งเอ้ย
mark ไปแล้วเนี่ยสามสิบเจ็ดอ่ะ
กูกลับก่อนกูจะเฟกแล้วเพื่อนก่อนอยู่ไหนวะ
ไปนู่นไปนู่นมานี่มานี่มานี่
Man down.
If a teammate falls in the woods and
อุ้ย
เฮ้ย
nobody notices,
Screwed if somebody
ไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
doesn't save
เอ้ย
we save them?
ไรประโยชน์จริงๆ
โอ้ยพี่
เอาไอ้เบสโดนอะไรอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เออ กูโดนตี
มานั้นแล้วอ่ะมันมันมอดไปแล้วพี่พีพี่พีมีไปอันนั้นป่ะ
ห่า ชิบหายละ ชิบหายละ
พี่มีเหรอพี่หายแล้วพี่อยู่หลังผมด้วยอย่าเพิ่งนะ <laughs>
ชิบหายละ ไอ้สองคนนั้นกำลังชุบกันอยู่ด้วย
ไม่มีไม้ขีดแล้ว
กามูกามู
ผมไม่มีไม้ขีดแล้วโอ้ย
อ๋อเรียบร้อยเออ ก้อนหลังก้อนพี่เอง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอ้แล้วปืนกูเพิ่งเก็บมาด้วยปืนกั้นกระสุนอย่างเยอะ
โอ้ยเหี้ยล้มเลย
อ่า ฆ่ากูที ฆ่ากูที กูกูเออเออสวยเอากูน็อกเลย
โอ้ยที่แล้วมันส่งมินิบอสมาโอ้ย
ทำไม ทำไมมันระทมระทวยจังวะเกมนี้
จะตายอยู่แล้ว
ได้ก็ได้ปลุกเพื่อนก่อนปลุกเพื่อนละ
กันให้
มึงเอา stamina มาอัพเปียกันบ้างนะ
I'm no doctor, but
เออ จ้า
แป๊บ
โอ้ยแม่
เปียละ
ลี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 ไอ้เหี้ย อย่างแรกต้องอัพเปียก่อนเลยเหี้ยเกมนี้
อ๋อ รู้เรื่อง
โดนแล้ว
รู้เรื่องกูจะอัพเปียละเฮ้ยอะไรออกไป
Hey, quit faking and start killing.
อ๋อ
เออกูเนี่ยหมอปลา โอเคกูรู้เรื่องแล้วกูต้องอัพเปียก่อนตัวกูเนี่ย เฮ้ยอ๋อกูอะไรขึ้นตรงกลาง
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ถอยเถอะ สู้ไปถอยไป
ถอยจากตรงนี้ไหม
ไม่มียาแล้ว
กูจะเฟียอีกรอบละ แล้วกูก็จะตายแล้วด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาฟ้าไปมาฟ้า
เออ
อ้าวตาหายอีกแล้วอ๋อเรียบร้อยกูโดนซิงกูโดนซิง
<laughs> มาชมกู
Let them win.
มาชมกูเดี๋ยวนี
เรียบร้อยพี่เบสตายโดนธนูเป่ากระหม่อม
้
ไม่ไม่กูจะปลุกไป
ไอ้เหี้ยผมกระสุนหมด
ฆ่าบ้านไอ้เหี้ยเบส
มาชุบ
อ่
โอ้โหแล้วโดน
กูเดี๋ยวนี้
า
ฟันอย่างแรงเลยประเด็นน่ะ
เดี๋ยวกูจะไปปลุก เดี๋ยวกูไปปลุกเองเพื่อน มันมาแล้ว
I'm not through.
กูกลับมาแล้ว
กำมูกำมู
ทำกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว หลังจากฆ่าเพื่อนไปไม่มา
ไฟได้ไหม
เฮ้ยแล้วกูกูก็กำลังจะเป็นปีศาจอีกแล้วอ่ะเพื่อน
ไปมาฟ้าต่อแล้วมั้ย
Keep change.
ไปหาไฟไปหาไฟก่อนเราไม่มีไม้ขีดกันเลยอ่ะ <laughs>
กูมีนะโอ้ยโอ้ย
คือไม้ขีดเราไปจุดกลางทางหมดไงเพื่อน
นี่นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ปะ ไฟอันนี้ได้ ปะไม่ได้
Oh, starting to slip.
เอ้ากูใช้คิวทำไมอ่ะโทษ ตายซะมั้ง เฮ้ย ใครขับรถ
ผีผีไอ้นี่ผี ไม่ใช่ละโอ้ยเหี้ยเลยหนึ่งร้อยเหยียบไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าเออ
เหี้ยตายหมดเลย
ลีลีลีไอ้เหี้ยเรายังเล่นได้เป็นไอ้เหี้ยเอ้ย
ลี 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 ลีเดี๋ยวนี้นะ
เล่นไปก่อนเดี๋ยวกูมากินข้าว
โอ้ แกไอ้เหี้ย
เอาเลยกันเลย
อ่า
มันแดกเหี้ยตอนนี้เนี่ย
อ๋อก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ผมยังงงๆอยู่นะ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าชนะยังไง ก็ใครที่เล่นแล้วชนะแล้วก็ลองมาบอกทริคบอกเทคนิคบอกให้คนมือใหม่ได้รับชมกันด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะ Evil Dead the Game เนี่ยใครอยากสนใจอยากจะเล่นเนี่ยก็ไปซื้อได้ที่ Epic Store นะครับผมราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะฮะ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหากมีอะไรที่ แบบมันไม่โอเคหรือว่าต้องติต้องยังไงก็คอมเมนต์ติกันได้เลยนะครับผมผมยินดีที่จะรับฟังและอ่านเพื่อนำไปปรับปรุงในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ